อยากบอกให้หนูได้รู้ว่าพี่นั้นรักเธอจริงเกิดมาไม่เคยเจ้าชู้วันวันๆพี่เอาแต่กินแต่หากวันหนูไม่เชื่อพี่อยากให้จับตามองพี่จะเข้าไปในห้างเพื่อที่จะปล้นล้านทองอยากบอกให้หนูได้รู้ว่าพี่นั้นรักเธอจริงเกิดมาไม่เคยเจ้าชู้วันวันๆพี่เอาแต่กินแต่หากวันหนูไม่เชื่อพี่อยากให้จับตามองพี่จะเข้าไปในห้างเพื่อที่จะปล้นล้านทองแล้วหนูจะได้รู้ว่าพี่เป็นคนที่รักจริงไม่ใช่ที่อ้างอิงที่เหมือนคนในนิยายเธอเธอเป็นเจ้าหญิงส่วนพี่เป็นโจรปล้นทองไม่ใช่คนดีไม่ใช่เศรษฐีหนูคงไม่มองถึงแม้หน้าตาพี่เหมือนหมีที่ชอบนั่งเล่นเหมือนกับหมูถ้ารักนานๆให้กับยูฉันมีแต่เธอนะไม่บูเอ ถึงแม้หน้าตาพี่ไม่ดี แต่พี่ให้หนูทั้งใจ baby
เอ้ยก็ให้ทั้งใจละ baby girl ก็ใจละลายไปหมดแล้วเธออยากให้เธอรู้เอาไว้นะน้องเอ้ยว่าพี่รักหนูแค่ไหนละน้อ
อยากบอกให้หนูได้รู้ว่าพี่นั้นรักเธอจริงเกิดมาไม่เคยเจ้าชู้วันวันๆพี่เอาแต่กินแต่หากวันหนูไม่เชื่อพี่อยากให้จับตามองพี่จะเข้าไปในห้างเพื่อที่จะปล้นล้านทอง
งเอ้ย เอ้ยพี่ก็อยากจะบอกให้หนูได้รู้ว่าคนหน้าตาอย่างพี่นั้นไม่ใช่คนที่แม่งเจ้าชู้โอ้โอ้ไม่ใช่คนที่แม่งนั้นเอาแต่มองการงานไม่เคยจะทำไม่ใช่นิสัยของพี่นะน้องน้องเธออย่าใจร้ายเธออย่าใจดำกับพี่ได้ไหมความรู้สึกนี้มีแค่เธอแล้วไงหัวใจสี่ห้องมีน้องคนเดียวไม่มีใครมายุ่งเกี่ยว
อยากบอกให้หนูได้รู้ว่าพี่นั้นรักเธอจริงเกิดมาไม่เคยเจ้าชู้วันวันๆพี่เอาแต่กินแต่หากวันหนูไม่เชื่อพี่อยากให้จับตามองพี่จะเข้าไปในห้างเพื่อที่จะปล้นล้านทองอยากบอกให้หนูได้รู้ว่าพี่นั้นรักเธอจริงเกิดมาไม่เคยเจ้าชู้วันวันๆพี่เอาแต่กินแต่หากวันหนูไม่เชื่อพี่อยากให้จับตามองพี่จะเข้าไปในห้างเพื่อที่จะปล้นล้านทองอยากบอกให้หนูได้รู้ว่าพี่นั้นรักเธอจริงเกิดมาไม่เคยเจ้าชู้วันวันๆพี่เอาแต่กินแต่หากวันหนูไม่เชื่อพี่อยากให้จับตามองพี่จะเข้าไปในห้างเพื่อที่จะปล้นล้านทอง